สวัสดีทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์นะครับวันนี้มาถึงวันพุธนะฮะที่ 6 เมษายนครับมีฟุตบอลไทยลีกครับเลื่อนมาเตะเร็วขึ้น 2 คู่นะครับเพื่อที่จะให้ บีจี ปทุมกับเชียงรายเตรียมตัวสำหรับแข่งฟุตบอล AFC Champions League ในสัปดาห์หน้านะครับแต่ละทีมก็จะมีเตะวันพุธเสร็จแล้วก็จะมีสุดสัปดาห์อีกเกมหนึ่งด้วยวันนี้มีความสำคัญในเกมคู่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดครับเพราะว่า บุรีรัมย์เนี่ยต้องการอีกแค่ 3 แต้มก็จะเป็นแชมป์อย่างแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็มีการประสานงานไปทางไทยลีกครับเพื่อจะฉลองแชมป์ในบ้านเกมนี้ด้วยถ้าพวกเขาชนะเชียงรายได้นะครับก็จะแต้มขาดทันทีไม่ว่าผลของคู่ของ บีจี ปทุมกับพีทีประจวบเนี่ยจะจบลงอย่างไรนะครับมาดูเกมนี้กันนะครับบุรีรัมย์เนี่ยความพร้อมปัญหาคือการจัดทัพในแนวรุกไม่มีทั้งจุลธานโบลิงกิซึ่งโดนใบแดงจากเกมที่แล้วติดโทษแบนแล้วก็สุภชัยใจเด็ดซึ่งเจ็บมาจากเกมล่าสุดนะครับกองหน้าตอนนี้ก็จะเหลือแค่สุพนัทเหมือนตาที่พร้อมออกสตาร์ตตัวจริงได้คนเดียวนะครับก็คงจะเล่นเกมรุกร่วมกับสุภโชคสารชาติพี่ชายครับแล้วก็มีอายุมาซิก้านะฮะอาจจะมีอ่องตูขึ้นมาเสริมด้วยในแนวรุกนะครับส่วนคนอื่นๆก็อยู่กันครบนะครับเกมรับมีเรบินซูลาก้าพันษาเหมวิบูลย์นะฮะนฤบดินทร์ธีรทรศศลักษณ์นะครับรวมถึงรัตนากรนะฮะแล้วก็คนอื่นๆก็ลงเล่นกันได้ทุกคนในขณะที่ฝั่งของทีมเยือนอย่างเชียงรายครับไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยนะครับพร้อมส่งตัวจริงลงทั้งหมด ก็จะมีตัวรุกอย่างเกเตอร์สันนะฮะเล่นกับเฟลิเป้อโมริมศิวกรเตตระกูลนะครับกลางก็มีพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลโคเฮกาโตะนะครับแล้วก็รวมถึงโจนาธานแวซูรานะฮะแนวรับก็มีพร้อมทั้งบินเนอร์เฮลิเก้นิติพงษ์เสลานนท์วสันต์ หมแสนนะครับรวมถึงสุริยาสิงห์มุ้ยนะฮะสรวุฒิอินแป้นนะครับเล่นได้หมดทุกคนนะครับก็ถือว่าเชียงรายเนี่ยสู้ด้วยศักดิ์ศรีแหละเพราะว่า ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ ไม่ยอมกันอยู่แล้วนะครับเชียงรายเองก็เคย แย่งแชมป์บุรีรัมย์มาเมื่อ2ปีที่แล้วในเกมสุดท้ายที่เชียงใหม่ FC เนี่ย ไคเก้มงบุรีรัมย์แล้วก็ทำให้เชียงรายได้เป็นแชมป์ถ้าจำมาได้นะครับในช่วงท้ายเกมเลยเมื่อ2ซีซั่นก่อน วันนี้บุรีรัมย์เองก็ต้องการแบบเอาแชมป์ด้วยความสะใจด้วยชนะเชียงรายด้วยในบ้านด้วยแต่เชียงรายก็คงสู้เต็มที่แล้วไม่ยอมแน่นอนนะครับผมว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยและการที่บุรีรัมย์ขาดกองหน้าตัวจบสกอร์ไปเนี่ย คือบอลโอกาสสร้างสรรค์เกมอาจจะมีแต่ว่าจังหวะสุดท้ายอาจจะยังไม่ได้เด็ดขาดเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับและเชียงรายเองอ่ะผมมองว่าพวกเขาเนี่ยผลเสมอก็ถือว่าโอเคแล้วนะแล้วก็ทำให้บุรีรัมย์ต้องไปลุ้นแชมป์ต่อในเกมหน้านะครับ เกมนี้ผมว่าบุรีรัมย์ไม่ถึง3แต้มมุมเสมอก็มีสูงคือโอกาสที่จะเป็นบุรีรัมย์ชนะกับเสมอเนี่ยผมให้เท่าๆกันเลยที่ 40-40% นะฮะแล้วก็เชียงรายโอกาสชนะน้อยหน่อยคือ 20% แต่มุมเสมอก็มีสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมว่า เชียงรายมีโอกาสแบ่งแต้มออกไปได้นะครับมาอีกคู่หนึ่งครับไปที่เกม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจอกับ พีที ประจวบนะครับ บีจี เจ้าทีจะได้2กองหลังต่างชาติกลับมาครับวิกเตอร์กาโดโซกับอันเดตุนเยสโปรเตอร์แบนกลับมาแล้วนะครับก็พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ว่าก็น่าจะมีคนใดคนหนึ่งต้องนั่งนะครับเพราะว่าจะมีตัวหลักอีกคนอย่างอีฟานฟานดี้เป็นตัวเซนเตอร์ตัวจริงอยู่แล้ว คนอื่นๆอภิสิทธิ์โสรดาสันติภาพจันงอมอยู่ครบนะครับกลางเนี่ยฉัตรมงคลฮอคิรีติดโทษแบนแต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าใช้งานได้ทั้งสารัตอยู่เย็นชวัฒน์วีรชาติวรชิตกฤษศรีบำเพ็ญนะครับรวมถึงกลางอย่างเจ้าเก๋านะครับณัฐพลวรสุดก็ลงได้นะฮะปฐมพลลงได้แล้วก็ข้างหน้าก็มีธีรศิลป์แดงดาเดียโก้หรือซาโตกลับมาสมบูรณ์แล้ว เล่นร่วมกันกับอิซานฟานดี้ก็อยู่ที่ว่าจะใช้ใครลงสนามนะครับคือถ้าดูจากความพร้อมแล้ว BG ก็ค่อนข้างจะเต็มเอียดเลยนะฮะและขณะที่ PT ประจวบเนี่ยจะขาดสหรัฐบองสุวรรณครับซึ่งติดสัญญายืมตัวมาจาก BG คนอื่นอยู่ครบนะครับกองหน้าเวเลนโมต้าจะเล่นร่วมกับแพทริกไกรเชล ฝาแฝดทิตวีทิตธรอัศรศรีลงได้นะครับปวินวัฒน์บุญยงดุกุกิจครุฑใหญ่นะครับประตูอย่างขวัญชัยสุขล้อมนะฮะกลางรัชพลนาวโนประสิทธิ์จันทุมลงเล่นได้หมดก็ถือว่ากลุ่มกำลังก็ค่อนข้างจะพร้อมเต็มที่แล้วตอนนี้ประจวบเนี่ย เรียกว่า ไม่กลัวใครเลยนะครับเรียกว่าถ้าเกิดเก็บแต้มในช่วงเลกแรกดีกว่านี้ป่านนี้ได้ลุ้นหัวตารางไปแล้วนะครับการคุมทีมของโค้ชรัฐอิสระสิทธโรเนี่ยไม่แพ้ใครมานานมากล่าสุด3นัดนี่ก็ชนะหมดแต่ว่าเป็นเกมในบ้านนะครับ แต่ว่าเป็นเกมเยือนเนี่ยประจวบก็แข็งแกร่งนะฮะวันนี้น่าสนใจในเรื่องของการวางแผนการ วิเคราะห์คู่แข่งของทางทีมงานโค้ชรัฐถ้าเกิดสามารถยัน BG ได้ก็ต้องชื่นชมเลยว่าสุดยอดจริงๆนะที่ประจวบทำได้นะครับแต่ก็เป็นงานยากแหละนะครับที่ประจวบจะมา มีคะแนนออกไปนะครับเพราะว่า BG เองก็พร้อมจริงๆเหมือนกันคู่นี้ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ BG เนี่ยจะหยุดความ แข็งแกร่งความร้อนแรงของประจวบสักทีนะแต่ว่าประจวบเอง ก็ต้องสู้เพื่อหนีตกชั้นเหมือนกัน คู่นี้โอกาสจะยิงกันขาดคงไม่มีนะครับผมว่าเต็มที่คือเฉือนกันแค่เม็ดเดียวนะฮะแล้วก็ยังมองว่า BG จะมีโอกาสดีกว่าด้วยความที่มีตัวเลือกหลากหลายในเกมรุกมีตัวเปลี่ยนมีตัวที่จะลงมาแล้วก็สร้างความแตกต่างได้ผมมองว่า BG มีโอกาสเฉือนชนะครับสัก 1-0 หรือ 2-1 อันนี้ก็เป็น2คู่นะครับที่มาฝากกันติดตามกันได้อีกครั้งนะฮะสำหรับการวิเคราะห์เกมที่เพจแมนโกสินนะครับทาง วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับมีกลับมาเตะแล้วก็อีกทางหนึ่งคือทาง LINE แอดนะครับแอดแมนโกสินเข้ามาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยมาวิเคราะห์เกมมาคุยข่าวสารแบบ exclusive กันได้แบบเป็นกันเองนะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ